สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้มารายงานตัวอยู่คอกงัวเจ้าของพี่น้อง คอกงัวเจ้าของ เบิ่งการเจริญเติบโตของงัวน้อยพี่น้อง เบิ่งการเจริญเติบโตของงัวน้อยเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง ออกมาได้ 2 เดือน ก็ได้เดือนนิดๆ ก็ได้ มันก็กินหญ้าพี่น้องเนี่ย กินหญ้านำแม่มันเป็นแล้วเนี่ยพี่น้องนี่ งัวน้อย ใหญ่เร็วๆ พี่น้อง ใหญ่เร็วๆ เป็นลูก KF 31 ทั้งสามตัวเด้อพี่น้องเนี่ย พี่น้องเบิ่งงัวน้อยตำรวจบ้านพี่น้องเนี่ย สามตัวนี้เป็นงัวผู้พี่น้อง งัวผู้เบิดซุตัว ตำรวจบ้านที่จ่งไว้อยู่พี่น้อง จ่งไว้เฮ็ดให้ ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ ไว้ถ้าทับงัวเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง ในอนาคต ปี 2 ปีไปทางหน้านี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้งัวเฮามันบ่มีราคาพี่น้อง งัวบ่มีราคา เฮาที่ไปทับหลอดจั่งซี้พี่น้อง มันก็แพง เฮาก็เลยเซฟคอก เซฟฟาร์มเฮา เฮาก็สิเอางัวเฮาเองนี่ล่ะพี่น้อง ทับต่อไป เวลางัวมันขยับขึ้น หรือว่ามันมีราคามาแหน่ เฮาจั่งค่อยเอิ้นหมอเพิ่นมาสอดเอาพี่น้อง ตอนนี้งัวมันบ่มีราคา เฮาก็เอางัวเพิ่นหาทับนำบ้านมาทับเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดเลี้ยงงัวก็ให้ใจเย็นๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ บ่ต้องใจร้อนพี่น้อง บ่ต้องใจร้อน เฮาเลี้ยง เฮามีหน้าที่เลี้ยง เฮาก็เลี้ยงไป ช่วงนี้ฝนก็ตกดีๆ พี่น้อง จังหวัดเลยนี่ก็ได้ เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนพี่น้อง ตกเบิดคืน ตอนเช้ามานี่ก็ยังตกอยู่พี่น้อง ตำรวจบ้านไปเกี่ยวหญ้าอยู่หน้าโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวง ก็ยังตกอยู่มื้อเช้านี่ เกี่ยวหญ้าผ่าฝนแหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นผลดีเด้พี่น้อง หญ้ามันก็กำลังงาม ช่วงนี้ฝนมันตกดุ หญ้าก็เริ่มเขียว เริ่มยาวเร็ว โป่งเร็ว งัวเฮาก็ได้กินหญ้าเขียวๆ หญ้างามๆ เฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ย ต่อไปก็ สิอ้วนท้วนสมบูรณ์นะพี่น้อง อ้วนท้วนสมบูรณ์ ใหญ่เร็ว ก็สิบ่จ่อยอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั่นก็มันแล้งหลายหญ้าก็บ่มีกิน เฮาก็ได้ไปเอาท่อนกล้วย เอา ใบกล้วยมาเป็นอาหารเสริม ทดแทนหญ้าที่มันขาดหายไป แล้วก็กินตั้งแต่มาม่าแห้งพี่น้อง กินเฟียง ซึ่งมันบ่มีโปรตีน หลาย ส่ำกับหญ้าสด มันก็เลยเฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ยจ่อย แล้วก็งัวเฮาก็เลี้ยงลูกน้อยพี่น้อง เลี้ยงลูกน้อย มันก็เลยจ่อย มันบ่ค่อยอ้วนเท่าที่ควร จากนี้ไปพี่น้อง จากนี้ไปคาดว่า คือสิอ้วนอยู่ดอกงัวเฮา เพราะว่าหญ้าก็เริ่มหลายแล้ว เพราะว่าที่อยู่ในฮั้วในสวนเฮาที่เฮาปลูกไว้ มันขาดน้ำมาหลายเดือน ช่วงนี้ฝนก็ตกให้หลายห่าแล้ว มันก็สิงอกสิงาม แล้วก็สิเขียวยาวเร็ว เฮาก็สิได้ไปเกี่ยวมาให้งัวเฮา สำหรับพี่น้องผู้ใด บ่มีแปลงหญ้า ก็ หาเกี่ยวเอาพี่น้อง หาเกี่ยวเอานำขอบถนน นำถนนหนทาง นำฮั้วนำสวน พี่น้อง ไทเฮานี่ล่ะ เฮาไปขอเพิ่นเอาพี่น้อง เฮาไปขอเพิ่นเอา ผู้เพิ่นที่บ่เลี้ยงงัว แต่ว่าเฮาก็ ถามเพิ่นเด้อ ข้างป่าอ้อยเพิ่น เพิ่นได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ เพิ่นบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า เฮาก็สำบายใจแล้วพี่น้อง เกี่ยวหญ้ามาให้งัวเฮากินได้ อย่างสบายใจ เฮาก็ต้องถามเพิ่น ถ้าเฮาบ่เห็นเจ้าของเพิ่น เฮาก็สังเกตเอาพี่น้อง สังเกตเอา เกี่ยวอยู่ขอบถนน อย่าไปเกี่ยวติดกับป่าอ้อยเพิ่นหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮาไปเกี่ยวติดกับป่าอ้อยเพิ่นนี่ บางทีเพิ่น เอายาชนิดดูดซึมฉีดไว้ เฮาบ่ฮู้จักเด้ มันบ่แม่นยาเผาไหม้อะพี่น้อง มันสิบ่เห็นร่องรอยการฉีดยาฆ่าหญ้าล่ะพี่น้อง เฮาก็จะไปเกี่ยวใกล้ไอ้ พื้นที่ปลูกมันปลูกอ้อยเพิ่นพี่น้อง เฮาก็เกี่ยวไกลๆ เกี่ยวอยู่ขอบถนนล่ะพี่น้อง ขอบถนนเพิ่นบ่เอายามาฆ่าดอก เพราะว่ายาฆ่าหญ้ามันแพงพี่น้อง เพิ่นบ่เอา ฆ่ามาไกลดอก เพิ่นก็ฆ่าอยู่ใกล้ๆ ไอ้ แปลงอ้อยเพิ่นล่ะพี่น้อง แปลงอ้อยแปลงมันเพิ่นนั่นล่ะ อันนี้เฮาก็สบายใจได้ที่เฮาไปเกี่ยวหญ้านำขอบถนนหนทาง เฮาก็ระวังเอาพี่น้อง ระวังเอา ระวังอีหยังพี่น้อง ก็ระวังรถเด้อพี่น้อง รถลามาแล่นมันหลายช่วงนี้ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วพี่น้อง รถก็เลยหลายเป็นพิเศษ เฮาก็ระมัดระวัง เกี่ยวไประวังไปพี่น้อง เกี่ยวไประวังไป เบิ่ง ว่ารถมันสิแฉลบมาใส่เฮาบ่ อันนี้ก็เตือนพี่เตือนน้องเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนบ่มีแปลงหญ้าคือตำรวจบ้านนี่ล่ะ ก็ได้ไปเกี่ยวหญ้ามานี่ครับพี่น้อง นี่ เกี่ยวหญ้าข้างทางเด้อเนี่ยพี่น้อง หน้าโรงนม หน้าโรงงานน้ำตาล มิตรภูหลวง เขตอำเภอวังสะพุงพุ้นล่ะพี่น้อง จากบ้านตำรวจไป ตำรวจบ้านไปก็หลายโลพี่น้อง ไปกลับก็เกือบ 30 โลพุ้นเด้พี่น้อง ก็ได้เกี่ยวมา ได้เต็มรถพี่น้อง ได้เต็มรถ เพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันหลาย นี่พี่น้อง เบิ่ง กินจนฮอดมื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะพี่น้องนี่ กินเบิดคืน จนฮอดมื้ออื่นเช้านี่ ตำรวจบ้านเอากองไว้นี่พี่น้องนี่ พระเอกกำลังเอาลงจากรถ แล้วก็เอามากองไว้ครับพี่น้อง ใต้ฮ่มไม้นี่ล่ะ เวลาแดดออกมามันก็บ่ฮ้อน บ่ลวกหญ้าเฮา นี่ครับ เกี่ยวมาเต็มรถนี่พี่น้อง มื้อละรถละรถพี่น้องนี่ งัวเฮาก็กินดีดี นี่ครับ ได้หญ้าอ่อนๆ ฝนตกห่ำ งัวเฮาก็กินดีพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่อยากอ้วนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างัวเฮาเลี้ยงลูกน้อยพี่น้องนี่ เลี้ยงลูกน้อยอยู่สามตัวพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เลี้ยง ตัวนี้ก็เลี้ยง ตัวนี้ก็เลี้ยงพี่น้อง ตั้งแต่อีขาวยาวสีขาวนั่น มันมีท้องอยู่พี่น้อง มันบ่ทันได้ออก ท้องได้ 5-6 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิออกแล้วพี่น้อง นี่สำหรับงัวน้อยของตำรวจบ้านนี่พี่น้องนี่ ไล่กันเลยนี่พี่น้อง 4 เดือนกว่าๆ อีกตัวนี้ก็ 2 เดือนกว่าๆ ที่เข้า 3 เดือน ตัวนี้ก็ได้เดือนกว่านี่พี่น้อง ยังมาถึง 2 เดือนเด้นี่ นี่ตัวอยู่กลางหมู่นี่พี่น้อง สามทหารเสือของตำรวจบ้านนี่พี่น้องนี่ ลูก KF 31 นี่พี่น้องนะ ปันปลาลูกคอก <laughs> อยู่นำกันพี่น้อง กินหญ้าอยู่นำกันดีดี บ่ไปห่างกันเลยนี่พี่น้องนี่ เล่นนำกัน กินหญ้าก็กินนำกัน บ่ห่วงฮอดแม่พี่น้องนี่ อยู่นำกันซองลอง สามตัว สามทหารเสือ อนาคตพ่อพันธุ์นะพี่น้องนี่ บ่ต่ำกว่าสองตัวแล้วนะ ตำรวจบ้านที่จ่งไว้นี่พี่น้อง แม่พันธุ์ตำรวจบ้านก็มีอยู่สี่แม่พี่น้อง มีอยู่สี่แม่ ขายไปหลายตัวแล้วล่ะพี่น้อง ออกมามีแต่ตัวผู้ ก็เลยได้ขายเร็วแน่พี่น้อง บ่ได้จ่งไว้จักตัว ใหญ่มากก็ขายพี่น้อง ตัวแม่ก็ที่จ่งไว้ อันนี้ก็มาเล่าเรื่องเล่าวต่างๆ ที่ผ่านมาให้พี่ให้น้องฟัง ให้พี่ให้น้องเบิ่งพัฒนาการของงัวน้อยที่ออกมานี่นะพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงกำลังกินหญ้าเก่งพี่น้อง กำลังกินหญ้าเก่ง ตัวน้อยๆนี่หมู่พากินก็กินนำหมู่นี่ อ้ายพากินก็กินนำอ้าย เริ่มกินหญ้าเป็นแล้วหญ้าก็เลยเปลืองแน่ งัวใหญ่ก็กินเปลือง งัวน้อยก็กินเปลืองพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร ห้ำก็บ่ได้กินพี่น้องห้ำก็บ่ได้กิน ได้กินตั้งแต่หญ้า แล้วก็ท่อนกล้วยแล้วก็ สิมี หน่วยกล้วยสุกพี่น้องกล้วยสุกเฮาก็บ่มไว้ มันสุกแล้วเฮาก็เอามาให้งัวน้อยเฮากินพี่น้อง แม่ก็กินได้ลูกก็กินได้ อันนี้ก็ ตำรวจบ้านก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง งัวยามมื้อเช้าพี่น้องงัวยามมื้อเช้าหลังจากที่เฮาไปเกี่ยวหญ้ามาพี่น้องนี่ เฮาไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วก็เฮาก็เอามาลงให้งัวกินพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศงัวกินหญ้านำกันพี่น้อง ช่วงนี้ตำรวจบ้านธุระหลายพี่น้องธุระหลายหลาย เพราะว่าสิเป็นงานอยู่อำเภอ ก็ได้ไปอำเภอแทบซุมื้อแหละพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลา ไปหาถ่ายวิดีโอ คอกอื่นๆพี่น้อง หรือว่าไปหาถ่าย ไรนาสวนผสมของคนอื่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ในบ้านก่อนพี่น้องอยู่ในบ้านก่อน ยังบ่ทันได้ออกไปเด้อพี่น้องเด้อ ที่สัญญากับพี่กับน้องไว้ว่าสิ ออกไปหาลุย นำพี่นำน้องต่างอำเภอต่างจังหวัดนั่น ยังโยะๆไว้ก่อนพี่น้องช่วงนี้เพราะว่า งานมันหลายที่เขาสงกรานต์นะพี่น้อง งานบุญงานบอลงาน อำเภองานราชงานหลวงโอ้หลายพี่น้อง ซอยงานบ่หวัดบ่ไหว ซ่องมาเป็น มื้อละสองซองสามซอง อันนี้ก็เลยบ่มีเวลา ออกไปหาถ่าย คอกอื่นฟาร์มอื่นมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็เลยมาถ่ายตั้งแต่งัวเจ้าของนี่ล่ะเบิ่ง บรรยากาศงัวเจ้าของกินหญ้าพี่น้องนี่ กินหญ้าดีดีพี่น้อง ญาติกันกินนึงยังนึงยังพี่น้องบ่ว่างัวใหญ่บ่ว่างัวน้อย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะพี่น้อง ที่ได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ตำรวจบ้านขอตัวก่อนพี่น้อง มีธุระสิไปอีกละมื้อนี้ก็ได้ไปกับไปมีแต่ไปกับไปพี่น้องบ่ใครได้อยู่บ้านดอกช่วงนี้ สวัสดีครับ